ขอให้ผู้ให้นะครับที่ให้มาด้วยเมตตานะครับผมจงประสบความสำเร็จสมปรารถนา ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจากใจเลยนะครับเป็นของขวัญวันเกิดที่ประเมินมูลค่าไม่ได้นะครับเพราะว่าผมรักการปลูกจริงๆนะครับผมผมชอบมากๆเลยครับชอบมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็ชะอมไข่นะครับแต่นี่เป็นแบบไร้หนามนะครับผมเงาะโรงเรียนด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL วันนี้จะมารีวิวนะครับสินค้านะครับที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ ผมเป็นคนชอบปลูกครับ เอฟ ซี ใจดีมากๆเลยนะครับก็สนับสนุนนะครับให้เป็น ต้นไม้ที่เอามาปลูกนะครับแล้วก็มีของกินด้วยนะในนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับทีละกล่องนะครับวันนี้ทุกอย่างมาพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับวันนี้นะครับตอนแรกก็เห็นว่าจะมา ไม่พร้อมกันแต่ปรากฏว่าโทรมาครับมาพร้อมกันเลยแต่ไปดูกันเลยครับ ครับก็มาสี่กล่องนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มจากกล่องเล็กก่อนแล้วกันนะครับกล่องนี้ก่อนเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มจากกล่องเล็กก่อนครับเนื่องจากที่บ้านผมอยู่ใกล้ถนนนะครับท่านผู้ชมยังไงก็ขอโทษขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเสียงรถวิ่งนะครับจากถนนโอ้อันนี้กินได้ครับท่านผู้ชม กินได้ครับ เป็นปลาเล็กปลาน้อยครับท่านผู้ชม เป็นปลาทะเลด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มาจากจังหวัดชุมพรหรือเปล่าครับผม นี่แหละครับ เป็นปลาเล็กปลาน้อยนะครับได้โปรตีนและแคลเซียมนะครับเป็นปลาเลด้วยครับท่านผู้ชม ปลาเล ครับถึงแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับ มาดูกล่องที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ว้าว เป็นชะอมไร้หนาม นะครับชะอมไร้หนามครับท่านผู้ชม ชะอมไร้หนามนะครับจ๊ะเอ๋เป็นคนชอบปลูกนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี นะครับเพื่อนๆที่น่ารัก ที่ส่งมาให้ครับที่บ้านผมมีแต่ชมมีหนาม <laughs> ครับเดี๋ยวเราไปดูการปลูกกับจ๊ะเอ๋ง่ายๆนะครับแต่ตอนนี้ได้ของแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ กล่องที่สามนี้ก็จะใหญ่เท่าๆกันแต่ว่ายาวครับยาวครับเรามาลุ้นกันนะครับว่ากล่องนี้คืออะไรครับท่านผู้ชม กล่องยาวๆนี่คืออะไรครับมาลุ้นกันนะครับ แกะกล่องยาวนะครับผม พามโอ้ สวยมากเลยครับผม เงาะโรงเรียนนะครับผมเงาะสกูลโรงเรียน <laughs> ผมบอกว่าปลูกปีเดียวจะได้กินเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าปีหน้าจะได้กินเลยหรือเปล่านะครับ โอเคครับจบไปอีกกล่องที่สามเดี๋ยวไปดูกล่องสุดท้ายกันครับ มาดูกล่องสุดท้ายครับกล่องใหญ่นะครับกล่องนี้จะเป็นอะไรครับท่านผู้ชม พาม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  พามพามพาม ว้าวกล่องนี้นะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมครับพันธุ์ดีนะครับ ของบ้านแพ้วนะครับบ้านแพ้ว ว้าว สิบลูกนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ใจดีที่สนับสนุนนะครับว่าผมเนี่ยชอบปลูกแต่ว่าทุนน้อยนะครับ ส่งมาให้นะครับ เยี่ยมมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมต้องเอาไปตั้งชำไว้ก่อนนะให้ต้นโตก่อนแล้วค่อยลงดินแล้วกันนะครับดูนี่ส่งมาน่าจะประมาณแบบ อ่าต้องเอามาพักไว้ซะก่อนนะครับผมสิบต้นนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับมะพร้าวบ้านหอมมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอให้ผู้ให้นะครับที่ให้มาด้วยเมตตานะครับผมจงประสบความสำเร็จสมปรารถนา ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจากใจเลยนะครับเป็นของขวัญวันเกิดที่ประเมินมูลค่าไม่ได้นะครับเพราะว่าผมรักการปลูกจริงๆนะครับ ผมชอบมากๆเลยครับชอบมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ชมไข่นะครับแต่นี่เป็นแบบไร้หนามนะครับผมเงาะโรงเรียนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมกัลยาณมิตรนะครับญาติธรรมที่น่ารักนะครับที่ส่งมาให้นะครับผมที่สนับสนุนนะครับ ให้พันธุ์มะพร้าวน้ำหอมนะครับมาปลูกนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็มีนี่นะครับ ส่งมาให้นะครับเป็นชะอมไร้หนามที่บ้านเจก็จะมีแต่ชะอมมีหนามนะครับส่งมาให้ตั้งสิบกิ่งนะครับแล้วก็มี เป็นเงาะโรงเรียนครับผมเงาะโรงเรียนสามต้นนะครับผม เป็นติดตานะครับปีหน้าปลูกแล้วกินได้นะครับสามารถออกผลภายในหนึ่งปี แล้วเดี๋ยวค่อยมา รีวิวในการปลูกแล้วก็ดูผลผลิตนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม โชคดีนะครับให้เป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ